อ้อยสามสวน หรือว่าส้มป่อยหวาน เป็นไม้เถาเลื้อย มักขึ้นตามต้นไม้ใหญ่ รสยา มีรสหวาน กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีอ้อยสามสวนมาฝากครับผม ใช้เถาต้มดื่ม ซ่อยบำรุงธาตุ ซ่อยบำรุงกำลังครับผม เถาใช้ต้มดื่ม แก้โรคตาฝ้าตาฟางตาแฉะครับผม เถาใช้ต้มดื่ม แก้เจ็บคอ รักษาโรคในลำคอครับผม เถาต้มดื่ม ซ่อยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดครับผม เถาเข้ากับต้นไส้ไก่ ต้นตะกวง เครือหมาว้อ ต้มดื่ม แช่ดื่ม ซ่อยรักษาโรคตับครับผม เถาต้มดื่ม ซ่อยบำรุงกล้ามเนื้อ แก้โรคลมในลำไส้ ลมนอกลำไส้ครับผม ใช้ฮากต้มดื่ม แก้โลหิตเสีย เฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นครับผม ใช้ฮากต้มดื่ม ซ่อยแก้กำเดาออกให้เป็นปกติครับผม ใช้ฮากต้มดื่ม ซ่อยแก้ไอ แก้เจ็บคอ ซ่อยในการขับเสมหะ แก้น้ำลายเหนียว เฮ็ดให้ชุ่มคอครับผม ใบใช้เป็นยาระบาย ซ่อยในการย่อยอาหาร ซ่อยขับระดูสตรีครับผม สำหรับกระผมมื้อนี้พ่อโยก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮาซ่อยกดไลค์เป็นกำลังใจ ซ่อยกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ซ่อยกดติดตาม เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปดีๆ ครับผม กราบสวัสดีครับ